ก็จะได้ขึ้นมาไหว้พระรับศีล แล้วก็ฟังเทศน์ต่อไปนะครับ
เอา มาตันทางหมู่ไหน กลาง ใส่เกิบจังได๋ บ่มีหนามดอกอีแม่ บ่มีหนามดอก
ผู้เว้าอยู่เทิง
คือเอาเปรียบกันแท้
แต่เก่าคือจังเลาะนำกันอยู่
แต่เก่าคือเลาะนำกันอยู่
พร้อมแล้ว
ไปผู้เฒ่าย่างก่อน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กล้องใส่ถืกอยู่ กล้อง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กล้องใส่ถืกอยู่ ถืกอยู่เนาะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเทศนาธรรม
พิธีแห่ข้าวพันก้อนพี่น้อง เป็นพิธีที่สำคัญในการเฮ็ดบุญผะเหวดของพี่น้องอีสานบ้านเฮา ลุกขึ้นมาตี 1 ตี 2 เขาเจ้ามาแห่ข้าวพันก้อนสะก่อน บุญหลายสายยาว
ดีกว่าตัว
ย่างเร็วๆ เนี่ยแม่ออก
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
อันบักเห็นงามสภาพ เอาพันก้อนสวยอาจบูชา นะโมนะไม้ พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
เขาพันก้อนสวยอาจบูชา
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
อันบักเห็นงามสภาพ
อันบักเห็นงามสภาพ
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
เขาพันก้อนสวยอาจบูชา
พ่อใหญ่จ๊อส
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
ขึ้นมาเทศนาธรรม
ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
อันบักเห็นงามสภาพ
อันบักเห็นงามสภาพ
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
เขาพันก้อนสวยอาจบูชา
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
พอเนี่ยเอาว่าสิ
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
มาเทศนาธรรม
ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
อันบักเห็นงามสภาพ
อันบักเห็นงามสภาพ
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
เขาพันก้อนสวยอาจบูชา
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ อันบักเห็นงามสภาพ
เขาพันก้อนสวยอาจบูชา
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
ฟังธรรมลำมหาชาติ
ฟังธรรมลำมหาชาติ
อันบักเห็นงามสภาพ
อันบักเห็นงามสภาพ
เอาพันก้อนสวยอาจบูชา
แล้วเราขายละบาท
นะโมนะไม้
นะโมนะไม้
พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ อันบักเห็นงามสภาพ เอาพันก้อนสวยอาจบูชา นะโมนะไม้
โอ้ โอ้ โอ้
ขึ้นมาเทศนาธรรม นะโมนะไม้ พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ อันบ่เป็นงามสะพาด ขอพระกรไว้อาจบูชา นะโมนะไม้ พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ อันบ่เป็นงามสะพาด ขอพระกรไว้อาจบูชา
หมดแล้วบ่
นะโมนะไม้
ว่าแม่น สงสัยกินน้ำเด้อนี่
ยกขึ้นมาเทศนาธรรม ฟังธรรมลำมหาชาติ อันบักเป็นงามสะพาด เอาพระกรไว้อาจบูชา นะโมนะไม้ พระไตรปิฎก ยกขึ้นมาเทศนาธรรม
อ่ะ สายก
เอา คือบ่ใส่ผงขนม
ข้าวแต่เขา เรื่องขนมใส่ ข้าวแต่เขา ขนมเจ้าของกิน เจ้าของไว้กิน เออ บ่